จริงๆแล้วเนี่ยสภาพผิวเราแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนหน้ามันบางคนหน้าแห้งบางคนผิวผสมอย่างนี้นะจริงๆแล้วอ่ะหน้ามันไม่ใช่ glass skin นะ <laughs> บางคนเข้าใจว่าหน้ามันคือแบบโอ๊ยสะท้อนแสงหน้าฉัน glass skin คือไม่ใช่นะจริงๆคนหน้ามันเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาผิวที่แบบไม่ใช่ glass skin ได้เช่นคนหน้ามันอาจจะผิวแห้งได้แปลว่าผิวขาดน้ำนะคนผิวแห้งคือลักษณะผิวขาดน้ำคนหน้ามันที่มีอาการผิวขาดน้ำก็เกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าคนที่หน้ามันเนี่ยเขาจะมีการหลั่งน้ำมันมาเคลือบผิวโอกาสที่จะเกิดความแห้งของผิวมันจะน้อยกว่าคนสภาพผิวแห้งแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าคนหน้ามันจะไม่เกิดสภาพผิวขาดน้ำได้
อืม อืม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Beauty Code พื้นที่แชร์ความงามและสุขภาพในแบบของคุณ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะคุณหมอ ดีใจจังเลยที่ได้เจอคุณหมออีกครั้งหนึ่งพี่หมอจ๊อยซ์ของเรา ก็วันนี้ก็มีคำถามที่คนไทย สาวไทยดีกว่า ที่อยากรู้ว่า glass skin เนี่ยมันคืออะไร
ก็ glass skin คือถ้าเอาที่คนไทยเข้าใจคือความหมายคือผิวดูใสเหมือนกระจก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ใสเหมือนกระจกหรอกแต่คือการลักษณะของการที่เราดูแลผิวแล้วเรามีสุขภาพดีจนแบบดูเปล่งปลั่งมีออร่าแบบ glass skin ไม่ใช่ผิวใสอย่างเดียว
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย glass skin ประกอบด้วย4อย่างหนึ่งก็คือผิวเราเนี่ยต้องเขาเรียกว่า เรียบเนียนนะคะเรียบเนียนก็คือ อาจจะมีรูขุมขนหรือว่ามีริ้วรอยอะไรได้บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ต้องคือดูเรียบเนียน2ก็คือผิวเราเนี่ยต้องมีความชุ่มชื้นนะไม่ว่าจะผิวมันผิวแห้งอะไรเงี้ยควรจะมีความชุ่มชื้นในผิวนะคะ3ก็คือผิวเราต้องดูกระจ่างใส เม็ดสีหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีได้บ้างแต่ก็คือมีน้อยนะคะสุดท้ายเลยก็คือผิวเราเนี่ยต้องดูเปล่งปลั่งมีออร่าคือมันต้องมีสุขภาพดีจากภายในมันก็จะแสดงออกมาที่ผิวเรานะคะโดยรวมๆแล้วเนี่ยคือในความหมายคือถ้าเราผิวสุขภาพดีก็จะมีลักษณะผิวแบบ glass skin
อืม
อันนี้เป็นเทรนด์ความงามจากประเทศเกาหลีนะ แต่ถามว่าถ้าเหมาะกับเมืองไทยไหมหมอว่าก็ ในคนไทยเนี่ยด้วยคุณภาพผิวหรือว่าสภาพอากาศอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ glass skin 100% นะอาจจะ เราสวยได้ในแบบตัวเองนะหลักการคือเราต้องดูผิวเราเนี่ยต้องมีสุขภาพที่ดีแล้วเราต้องดูแลอย่างถูกต้องนั่นเอง
โอเค แล้วมันทำได้จริงไหมหมอ glass skin
ทำได้จริงไหมทำได้จริงแต่ว่า เราต้องมีเขาเรียกว่าการปฏิบัติที่ถูกต้องคือเราต้องเข้าใจในสภาพผิวของตัวเราเองก่อนเราสภาพผิวแบบไหนมีปัญหาอะไรนะแล้วเราก็เลือกวิธีดูแลผิวเราเนี่ยอย่างถูกต้องเราก็มีผิวแบบ
อืม
glass skin ได้นะ ก็หลักๆก็มี3ขั้นตอนละหนึ่งก็คือเราจะต้อง เขาเรียกว่าการล้างหน้า
หลังนั้นต้องสะอาด
การล้างหน้าก็ต้องล้างให้สะอาด ทุกวันนี้ถ้าเรามีการแบบแต่งหน้าหรือทาครีมกันแดดอะไรเงี้ย เราควรจะต้องมีการล้างเครื่องสำอางก่อนนะคะ ล้างเครื่องสำอางเสร็จ เราต้องมี cleanser ที่อ่อนโยนกับผิวนะคะสองขั้นตอนนี้คือล้างเครื่องสำอางแล้วก็มีการล้าง cleanser เนี่ยเขาเรียกว่า double cleansing ต้องล้างให้สะอาดนะเพราะถ้าล้างไม่สะอาดก็จะเป็นบ่อเกิดของความ หมักหมมเชื้อโรคหรือว่าการที่ผิวเรามีความหยาบกร้าน เพราะว่าเราเคลียร์เครื่องสำอางหรือสกินแคร์อะไรพวกนี้ได้ไม่หมดจดนะคะ แล้วก็การล้างหน้าเนี่ยล้างที่ดีไม่ควรจะใช้น้ำอุ่นเกินไปนะคะ ล้างวันละ2รอบนะเช้าเย็น
แล้วคนที่ glass skin เนี่ย หน้ามันกับ glass skin เนี่ย มันคืออันเดียวกันไหมเพราะว่าบางคนบอกว่าโอ้หน้าฉัน glass skin แต่ว่ามันแบบ มันเยอะเลยซึ่งผู้หญิงไทย มักจะกังวลเรื่องนี้แล้วก็อาจจะไม่ได้เข้าใจหรือว่ารู้คุณหมอช่วยขยายความตรงนี้เพื่อให้เขาเข้าใจหน่อยว่าหน้ามันมันเกิดจากอะไร glass skin อ่ะกับหน้ามันอ่ะมันต่างกันไหมหรือว่ามันคืออันเดียวกัน
จริงๆแล้วเนี่ยสภาพผิวเราแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกันบางคนหน้ามันบางคนหน้าแห้งบางคนผิวผสมอย่างนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะหน้ามันไม่ใช่ glass skin นะ <laughs> บางคนเข้าใจว่าหน้ามันคือแบบโอ๊ยสะท้อนแสงหน้าฉัน glass skin คือไม่ใช่นะจริงๆคนหน้ามันเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาผิวที่แบบไม่ใช่ glass skin ได้เช่นคนหน้ามันอาจจะผิวแห้งได้แปลว่าผิวขาดน้ำนะคนผิวแห้งคือลักษณะผิวขาดน้ำคนหน้ามันที่มีอาการผิวขาดน้ำก็เกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่า
อืม
คนที่หน้ามันเนี่ยเขาจะมีการหลั่งน้ำมันมาเคลือบผิว โอกาสที่จะเกิดความแห้งของผิวมันจะน้อยกว่าคนหน้าสภาพผิวแห้งนะ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าคนหน้ามันจะไม่เกิดสภาพผิวขาดน้ำได้เลยเพราะงั้นในการ ดูแลผิวอะเมื่อกี้ที่บอกแล้วเราดูแลผิวหนึ่งเมื่อกี้ล้างหน้าให้ถูกต้องสองคือการเลือกสกินแคร์ให้ถูกตามสภาพผิวเรา สมมติเราเป็นคนหน้าแห้งอย่างเงี้ยเราควรจะใช้ มอยเจอไรเซอร์ที่มีฤทธิ์ทั้งในการให้ความชุ่มชื้นผิวแล้วก็มีฤทธิ์ในการเคลือบผิวเพื่อป้องกันน้ำในผิวระเหยออกแต่ในคนหน้ามันเนี่ยเราควรจะต้องดูแลแบบ เน้นให้ความชุ่มชื้นผิวแต่ในแง่ของการเคลือบผิวเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นมากเพราะว่า เขามีน้ำมันตามธรรมชาติอยู่แล้วก็อาจจะเลือกสกินแคร์หรือว่ามอยเจอไรเซอร์ที่แบบ ไม่จำเป็นที่จะต้อง มีสารเคลือบผิวมากนะก็เนื้อมักจะบางเบากว่าคนที่เขามีสภาพผิวแห้งนะส่วนใหญ่ก็เป็นครีมเนื้อเบาๆพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราควรจะเลือกสกินแคร์ที่ตรงตามปัญหาของเขาเช่นถ้าเรามีปัญหาแบบ ผิวหน้าหมองคล้ำมีจุดด่างดำเนี้ยเราก็อาจจะต้องใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของ whitening นิดนึง หรือว่าพวก antioxidant นิดนึง วิตามินซี วิตามิน E หรือว่า ถ้าเรามีเรื่องริ้วรอยอย่างเงี้ยเราจะอยากเก็บเรื่องริ้วรอย อยากจะเสริมเรื่องคอลลาเจน เราอาจจะเลือกสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของพวกเรตินอลหรือกรดวิตามิน A เป็นต้น ก็คือเลือกทั้งให้ความชุ่มชื้นกับผิวตามสภาพผิวเรา แล้วก็เลือกตาม ปัญหาผิวของเราที่เกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือกันแดด อันนี้ลืมไม่ได้เลยนะ เพราะว่า ทุกวันนี้รังสี UV มาแบบรุนแรงมาก รวมถึงบางทีเรามีพวกสภาพอากาศหรือมลภาวะอะไรต่างๆเนี่ยที่มันอาจจะซ้ำเติมทำให้ มันทำร้ายผิวเรา กันแดดเนี่ยควรทา อย่างน้อยเนี่ยSPF เนี่ยค่ะต้องมากกว่า 30 บวกขึ้นไป แล้วก็ PA 3 บวกขึ้นไป แล้วถ้าเรามีกิจกรรมกลางแจ้งควรจะต้อง ทาบ่อยๆ 2-3 ชั่วโมงควรจะต้องย้ำแล้วนะ สำหรับอื่นๆ ถ้าเราจะอยากให้เรามีผิวแบบ glass skin เราอาจจะมีการเขาเรียกว่าผลัดเซลล์ผิวนิดนึง อาจจะใช้ พวก AHA นะคะ หรือว่าพวก BHA พวกนี้อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง เพื่อมีการผลัดเซลล์ผิวเก่า เพื่อให้ผิวเรามีการเผยเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็เป็น optional เนาะว่าบางคนก็ควรทำบางคนที่หน้า sensitive ผิวบางอยู่แล้วก็ไม่ควรทำแต่ที่สำคัญคือไม่ควรสครับผิวอย่างรุนแรงนะ อันนี้ทำให้ผิวเราอักเสบได้แน่นอน
แล้วการกินการปรับไลฟ์สไตล์ที่จะช่วย ในเรื่องของคนที่หน้ามัน
ในคนที่หน้ามันเนี่ยมันมีงานวิจัยว่าการที่เรากินของทอดของมัน พวกนี้ทำให้มีการหลั่งน้ำมันผิวออกมามากขึ้น ถ้าเราไม่อยากหน้ามันก็ควรจะลดละเลี่ยงอาหารประเภทนี้ คืออย่างนี้ค่ะ คือเรากินอะไรเราได้อย่างนั้น ถ้าเราอยากให้สุขภาพผิวเราดี เรากินดี เรานอนดี พักผ่อนดี ไม่เครียด กินน้ำเยอะๆ อันนี้ก็ทำให้สุขภาพผิวเราดีได้
จากที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดตั้งแต่ตอนต้นก็คือ 1. เราต้องมีการล้างหน้าที่สะอาด 2. ต้องทาครีมที่มันเหมาะสมกับสภาพผิว 3. ก็คือการทากันแดดหรือว่าพวก sunscreen ต่างๆโดยที่ต้องมี PF 30 บวกขึ้นไป นะครับแล้วอันที่ 4 นี่คือสำคัญเลยเพราะว่าทุกคนต้องกินต้องอยู่ดังนั้นทุกคนต้องปรับไลฟ์สไตล์ด้วย ถูกไหมครับและอีกสิ่งหนึ่งในฐานะที่คุณหมอเป็นหมอความงาม อยู่กับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณอาจจะเป็นริ้วรอยรอยหมองคล้ำหน้ามันหน้า glass skin คุณหมอมองว่าการที่เราเดินเข้าไปหาคุณหมอ เดินเข้าไปหาคลินิกสักคลินิกหนึ่ง มันมีหัตถการตัวไหนที่จะช่วยเสริมพลังของการที่จะเสริมสร้างว่าให้ผิวเราเป็น glass skin
จริงๆแล้วก็แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคน เช่นถ้าเกิดเรามีเรื่องของรูขุมขนกว้างอย่างเงี้ย เราอาจจะทำพวกเลเซอร์เพื่อกระชับรูขุมขนอะไรอย่างนี้ได้ หรือว่าถ้าในบางคนที่มีสภาพผิวที่แบบขาดน้ำขาดความชุ่มชื้นอย่างเงี้ย เราก็อาจจะสามารถ ทำทรีทเมนต์นะ เสริมความชุ่มชื้นเข้าไป หรือว่าการทำหัตถการพวกในกลุ่มการฉีด พวก hyaluronic acid พวกนี้ค่ะ ก็สามารถ เติมผิวให้มันมีความชุ่มฉ่ำน้ำมากขึ้นได้ ก็คือแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคน
ทีนี้เรารู้แล้วว่า glass skin เนี่ยมันไม่ใช่ผิวหน้ามัน คนที่ผิวหน้ามันกับ glass skin เนี่ยมันแยกกันอย่างสิ้นเชิงเลย ดังนั้นอยากให้คุณหมอพูดแบบ scope สั้นๆว่าการที่จะทิ้งท้ายว่า glass skin ผิว glass skin จริงๆเนี่ย มันเหมาะกับคนไทยไหม เพราะว่าถิ่นกำเนิดมันจริงๆคำว่า glass skin เนี่ยมันอาจจะมีในบ้านเราแต่ว่ามันดังมาจากประเทศเกาหลี เพราะว่าเขาเป็นเมืองหนาว ทีนี้ด้วยความที่เราเป็นเมืองร้อนเนี่ย มันจะเป็นหน้าเยิ้มหรือเปล่า <laughs> คุณหมอเข้าใจใช่ไหมว่ามันจะหน้าเยิ้มไหมแล้วก็แบบเฮ้ยแล้วสรุปว่าฉัน glass skin จริงปะเนี่ย
จริงๆแล้วหน้ามันไม่ได้แปลว่า glass skin glass skin คือผิวสุขภาพดี คำว่าผิวสุขภาพดีเป็นได้ทุกเชื้อชาติ มันแค่เป็นเทรนด์ที่เรายกขึ้นมาเฉยๆว่าถ้ามี 1 2 3 4 ผิวหน้ากระจ่างใส ผิวหน้าชุ่มชื้น ผิวหน้าเรียบเนียนนะดูเปล่งปลั่งพวกนี้คือ glass skin แต่จริงๆแล้วเราลองดูลึกในความหมายพวกนี้ ในความหมายพวกนี้มันแปลว่าผิวเราสุขภาพดีนะ เพราะงั้นไม่ว่าจะเชื้อชาติใดสภาพอากาศแบบใด เราสามารถดูแลผิวให้มีสุขภาพดีได้ แต่เราต้องเข้าใจว่าสภาพผิวเราเป็นแบบไหน ตั้งต้นตัวเราเป็นแบบไหน และเราควรจะดูแลตัวเองแบบไหน ปัญหาเราคืออะไร เราเลือกใช้อย่างถูกต้องนะ ซึ่งอันนี้หมอว่าทุกคนมีได้แล้วก็แค่เข้าใจมัน ปฏิบัติอย่างถูกต้องก็มี glass skin ได้ค่ะ
นั้นอยากให้คุณหมอสรุป ถ้าสมมติว่ามีใครอยากเดินเข้ามาหาคุณหมอจ๊อย หมออะทำให้หน้าเป็น glass skin หน่อย คุณหมอจะสรุปขมวดให้กับคนไข้ฟังยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมันไม่มี step ตายตัวบอกแล้วว่ามันคือปัญหาเฉพาะบุคคล คนนี้อาจจะมีปัญหานี้ คนนู้นอาจจะมีอีกปัญหาหนึ่ง เราสามารถให้คุณหมอวิเคราะห์ได้ว่า ปัญหาแบบใด แก้ปัญหาไหนแล้วเราทำให้เรามี glass skin ได้นะคะ เพราะงั้นแนะนำว่า ถ้าเราไม่เข้าใจว่าเอ๊ะหน้าผิวเราเป็นยังไง ปัญหาเราคืออะไร อาจจะให้คุณหมอช่วยวิเคราะห์ได้
สุดท้ายแล้วคุณหมออยากให้คุณหมอบอกถึงคนไข้ ที่พร้อมที่จะเดินเข้ามาหาคุณหมอ ว่า glass skin ทำได้จริงไหม
Glass Skin มีได้จริง เพราะ Glass Skin คือผิวสุขภาพดี นะแต่ว่าการดูแลของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไป เพราะงั้นมั่นใจได้ว่าถ้าเกิดเรา ใส่ใจดูแลตัวเอง ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้อง เรามี Glass Skin ได้ค่ะ
ช่วงหมอรู้หมอเล่าไขข้อสงสัยคำถามจากทางบ้าน วันนี้คุณหมออยู่กับเราแล้ว เรามาหาคำตอบกันเลย คุณหมอมันมีคำถามจากทางบ้าน บอกว่าเนี่ยฉันนอนแล้วน้ำลายไหลติดหมอนเป็นสิวจริงไหม
น้ำลายไหลทำให้เป็นผื่นรอบปากจริง
สิว แล้วสิวล่ะสิวที่มันขึ้นตามมันเป็นไหม
เป็นได้จากปลอกหมอน ความหมักหมม
อืม
เป็นได้ค่ะ เพราะว่า บางทีการใช้ เนื้อผ้าของหมอนของปลอกหมอนเนี่ย ที่มันมีเขาเรียกว่าความทอละเอียดมากเกินหรือสภาพ ตัวผ้าเนี่ยที่มันไม่ระบายอากาศ
อืม
มันก็เหมือนกันที่แบบเราไปขยี้แล้วกดไว้
อืม
นะไม่ระบายอากาศก็เหมือนกับ ทำให้เกิดการอุดตันนั่นเอง 1 2 คือความหมักหมมด้วยความที่ว่าน้ำลายเราเชื้อโรคเยอะมากนะมันก็ทำให้เกิดรวมถึงมีเอนไซม์ บางชนิดด้วยที่มันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองที่มันมาเปรอะเปื้อนหรือแถวนี้ ซึ่งทำให้ผิวเราเกิดการอักเสบและการอักเสบกระตุ้นให้เกิดสิวได้ นะหรือบางทีนอกเหนือไปจากนั้นเราก็เกิดเชื้อราบริเวณรอบปากได้นอกเหนือจากผื่นอักเสบ ใช่
นั่นแสดงว่าน้ำลายสามารถให้เป็นสิวได้แน่นอน
ถูกปลอกหมอนด้วย
โอเคนั่นไม่ใช่แค่น้ำลายแล้วต้องปอกหมอนด้วย
มันซักปลอกหมอนเป็นประจำแล้วก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม เลือก เนื้อผ้าที่มันระบายอากาศเนื้อผ้าฝ้ายก็ดีค่ะ
อีกคำถามหนึ่งมันมีสาวๆที่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเช่นประเทศเกาหลีแล้วกันเขาบอกว่าบ้านเราอยู่บ้านเราอ่ะทามอยเจอไรเซอร์ขนาดไหนมันก็ไม่เห็นวาวเลยแต่พอไปเกาหลี ไปเจออากาศเย็น รู้สึกว่าผิวมันดีขึ้น
อย่างนี้ผิวเราเนี่ยเปลี่ยนตามสภาพอากาศเอ๊ะงงไหม
งงสิ
อ้าว คือในสภาพอากาศบางสภาพอากาศเนี่ยเช่นความชื้นสัมผัสในอากาศอย่างเงี้ยถ้าความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำก็คืออากาศแห้งผิวเราอาจจะแห้ง
อืม อากาศแห้งนี่คืออากาศหนาวไหม
ไม่ใช่
อืม
อากาศแห้งคือความชื้นในอากาศต่ำอันนี้คืออากาศแห้งแต่ไม่ใช่หมายความว่าอากาศหนาวแต่ส่วนใหญ่อากาศหนาวมักจะมาพร้อมอากาศแห้ง งงไหม
อืม
ก็ ในคนที่อากาศแห้งอยู่สภาพอากาศแห้งเนี่ยอาจจะต้องใช้สกินแคร์ที่เน้นเรื่อง moisture เพิ่มความชุ่มชื้นผิวให้นิดนึงหรือว่ามีฤทธิ์ในการเคลือบปกป้องผิวกันน้ำระเหยนิดนึงแต่ถ้าในสภาพอากาศบ้านเราอย่างเช่นแบบเราไปซื้อครีมในประเทศหนาวๆเงี้ยแล้วมาใช้บ้านเรารับรองเยิ้ม
ก็กลายเป็นหน้าเยิ้ม
ก็หน้าเยิ้มเป็นหยาเนาะหยา
<laughs> หน้าสังขยา
หน้าหยาหน้าสังขยาก็เลือกครีม สกินแคร์ที่เหมาะกับสภาพผิวเราและต้องเหมาะกับสภาพอากาศในช่วงนั้นๆ
อืมดังนั้นแสดงว่าผิวเราปรับตามสภาพอากาศ
ถูกต้องแปรเปลี่ยนตามสภาพอากาศ
คำถามสุดท้ายคุณหมอ
จ้ะ
ก็คือว่ามีคำถามว่าไฮยา แบบฉีด กับแบบทาเนี่ย อันไหน สด
เอฟเฟกต์ดีกว่า
อันไหนเอฟเฟกต์ดีกว่ากัน
จริงๆแล้วเลือกทำได้ทั้งคู่ ตัวไฮยาจริงๆแล้วโมเลกุลมันเนี่ย ถ้าเป็น การทาเนี่ย จริงๆแล้วโมเลกุลของไฮยาแบบทาเนี่ย โมเลกุลค่อนข้างใหญ่ พอค่อนข้างใหญ่เนี่ย มันเอฟเฟกต์แค่ชั้นหนังกำพร้า
ก็คือชั้นบนเรา
ใช่ ตื้นสุดเลยนะ การที่เรา มีไฮยาเคลือบอยู่บนผิวเนี่ย ตัวไฮยาเนี่ยมันก็จะช่วย อุ้มความชุ่มชื้นให้ผิวเราได้ ช่วยให้หนังกำพร้าเราอิ่มฟูดูเรียบเนียนขึ้น อันนี้ก็สามารถทำได้
แต่มันซึมเข้าไปไหม
ซึมเข้าหนังแท้ไหมไม่
อยู่แค่หนังกำพร้าข้างบนบนผิวเดียว
ก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นที่ชั้นหนังกำพร้า ส่วนลักษณะการฉีดก็คือการไปเติมไฮยาในชั้นหนังแท้ ฉีดเข้าไปในชั้นหนังแท้ ซึ่งก็เพิ่มความชุ่มชื้นในชั้นหนังแท้ ในวงเล็บ การทาไฮยาและการฉีดไฮยาเราต้องกินน้ำ ตราบใดที่เราไม่กินน้ำผิวเราก็ไม่ได้ชุ่มชื้น เพราะงั้น กินอะไรได้อย่างนั้น อยากให้ผิวชุ่มชื้นก็ต้องกินน้ำด้วยจ้ะ
คำถามที่ว่านะคุณหมอก็คือว่าหนึ่งอ่ะก็คือ เหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศ ทุกคนรีวิวว่าอุ้ยครีมนี้ดีมากมาร์กตัวนี้ดีมาก แต่พอเราซื้ออย่างเช่นเราไปเยอรมันอะไรเงี้ย <laughs> เราไปซื้อครีมหรือว่ามาร์กที่บอกว่าดีมากดีเลยมาทำหน้าตัวเองทำไมไม่ดี ทำไมมันรู้สึกว่าแบบมันไม่เห็นผลอ่ะพูดง่ายๆ
จริงๆแล้วการเลือกใช้สกินแคร์เราต้องเลือกหนึ่งตามสภาพผิวเรา ตามปัญหาผิวเรา สองคือตามสภาพอากาศ บางทีเรา เมืองนอกใช้ดี หรือว่าเราแกะกล่องใช้ที่เมืองนอกเฮ้ยดี แต่กลับมาเมืองไทยมันไม่ดี เพราะอะไร สภาพอากาศไม่เหมือนกัน หรือแม้แต่ว่าคนนู้นคนนั้นรีวิวว่าดี แต่เรากลับมาใช้หน้าเรา มันไม่ดี เพราะว่าสภาพผิวเราไม่เหมือนสภาพผิวคนอื่น นะบางทีเราต้องเข้าใจว่าสภาพผิวเราเป็นแบบไหน ปัญหาผิวเราคืออะไร ถึงจะเลือกสกินแคร์ได้ถูกต้อง ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องเหมือนคนอื่นเสมอไป อันนี้คือคำตอบ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมอจ๊อยซ์มากนะครับที่มาช่วย บอกแล้วว่าขยายคำว่า glass skin เป็นยังไงวิธีการเตรียมผิวต่างๆหรือแม้กระทั่งการปรับไลฟ์สไตล์ต่างๆที่จะสามารถช่วยให้เราเสริมให้ผิว glass skin ได้วันนี้ขอบคุณพี่หมอจ๊อยซ์มากนะครับ
จริงๆ คนหน้ามันเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาผิวที่แบบไม่ใช่ glass skin ได้ เช่นคนหน้ามันอาจจะผิวแห้งได้ แปลว่าผิวขาดน้ำนะ คนผิวแห้งคือลักษณะผิวขาดน้ำ คนหน้ามันที่มีอาการผิวขาดน้ำก็เกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าคนที่หน้ามันเนี่ยเขาจะมีการหลั่งน้ำมันมาเคลือบผิว โอกาสที่จะเกิดความแห้งของผิวมันจะน้อยกว่าคนสภาพผิวแห้ง แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าคนหน้ามันจะไม่เกิดสภาพผิวขาดน้ำได้เลย
การผลัดเซลล์ผิว Exfoliation คือการขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกจากผิวหน้าและผิวกาย เพื่อเผยผิวใหม่ที่ดูสดใสและเรียบเนียนขึ้น กระบวนการนี้ช่วยลดปัญหาผิวหมองคล้ำ สิวอุดตัน และช่วยให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้น โดยการผลัดเซลล์ผิวสามารถทำได้ 2 วิธีหลักๆ คือ 1. การผลัดเซลล์ผิวแบบทางกายภาพ เช่น การใช้สครับขัดผิว ซึ่งจะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไป 2. การผลัดเซลล์ผิวแบบเคมี โดยการใช้กรด AHA หรือ BHA ที่ช่วยละลายเซลล์ผิวเก่าออกโดยไม่ต้องขัด ซึ่งวิธีนี้เหมาะสำหรับผิวที่บอบบางและผิวที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย การผลัดเซลล์ผิวนั้นยังช่วยให้ผิวของเราสามารถดูดซึมครีมบำรุงได้ดีขึ้น แต่ต้องระวังการผลัดเซลล์ผิวที่บ่อยเกินไป เพราะอาจทำให้ผิวแห้งหรือระคายเคืองได้ ควรเลือกวิธีที่เหมาะสมกับสภาพผิวของตัวเอง เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั่นเอง